ที่ว่างเพื่อปฏิบัติงานนะครับมันอาจจะไม่ใช่ห้องไฟฟ้าก็ได้ ทุกคนนึกถึงตู้ไฟฟ้าที่อยู่ตามบ้านเรือนทั่วๆไปอะครับมันก็ไม่ได้มีห้องถูกต้องไหมนั่นแหละครับมันคือที่ว่างที่ปฏิบัติงาน ซึ่งก็สามารถใช้คอนเซปต์เดียวกันได้นะครับแต่ว่าผมอาจจะรวบคำใช้คำว่าห้องไฟฟ้าไปเลยก็แล้วกัน ห้องไฟฟ้าหรือว่าที่ว่างเพื่อปฏิบัติงานนะครับจะต้องกว้างไม่น้อยกว่า 75 เซนแต่ว่าภาษาทางการเนี่ยเขาจะใช้เป็นหน่วยเมตรกันนะครับก็คือ 0.75 เมตรอ่ะกว้างไม่น้อยกว่า 75 เซนและไม่น้อยกว่าความกว้างของตู้ นั่นหมายความว่าถ้าตู้มันมีความกว้างมากกว่า 75 เซนเราก็ต้องอิงจากความกว้างของตู้นั้นๆ เช่นถ้าหากว่าตู้กว้าง 90 เซนห้องหรือว่าที่ว่างตรงนั้นก็ต้องกว้างอย่างน้อย 90 เซนไม่ใช่ 75 เซนแล้ว ข้อ 2 ก็คือว่าตู้เนี่ยต้องสามารถเปิดได้ 90 องศา ถ้าหากว่าหน้าตู้ไปติดเสา หน้าตู้มีสิ่งกีดขวางจนไม่สามารถทำให้ตู้เนี่ยเปิดได้ 90 องศาได้ อันนี้ก็ผิดมาตรฐานนะครับ ถามว่าถ้าตู้มันหันหน้าชนกัน เราควรจะต้องเว้นตรงกลางเนี่ยให้ตู้ทั้งสองมันเปิดได้ทั้ง 2 ตู้ 90 องศาทั้ง 2 ตู้เลยไหม ในมุมมองของผมเนี่ยก็คิดว่าใช่ ถ้าหากว่าเปิดตู้หนึ่งแล้วอีกตู้หนึ่งเนี่ยมันเกิดติดนะครับไปติดฝาตู้เนี่ยแล้วถ้าหากว่ามันเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับมันก็อาจจะหนีไม่ทันหรือว่าแก้ไขไม่ทันนะครับดังนั้นในมุมมองผมเนี่ยรู้สึกว่าตู้ทั้ง2ตู้เนี่ยต้องเปิดได้ 90 องศาพร้อมกันด้วย